ชื่อคุณอะไรคะ
จริญญาค่ะ
คุณจริญญา ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อกู๊ดค่ะ
อะไรนะคะ
กู๊ดค่ะ
คุณโก๊ตเหรอคะ
GOOD ค่ะ
G O D
GOOD
G O O D โอ้กู๊ดกู๊ดนะคะ คุณกู๊ดนะคะ คุณกู๊ดตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
คอย N1 ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
อ๋อทำงานอยู่ค่ะ
ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เป็นล่ามค่ะ
ค่ะ อยากทราบถึงแรงบันดาลใจของคุณกู๊ดค่ะ ที่อยากจะมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ตลอดจนประทับใจอะไรบ้างคะที่เรียนกับอาจารย์ค่ะ
อ๋อก็คือจริงๆคืออยากสอบ N1 ผ่านเพราะว่าแบบเหมือนสอบมาหลายรอบแล้วแต่ว่ามันยังไม่ผ่านแต่ก็เหมือนมีคนเคยแนะนำบอกว่าเอออาจารย์แบงค์สอนดีแล้วน้องที่ออฟฟิศเนี้ยเหมือนเรียนแล้วเขาก็สอบผ่านอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็เลยแนะนำให้มาเรียนใช่
ค่ะ แล้วเมื่อได้มาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อาจารย์สอนดีนะคะไม่เครียดแล้วก็แบบได้ความรู้เยอะอะค่ะก็คือมันก็จะแตกต่างจากคนญี่ปุ่นที่แบบเหมือนกับอาจารย์เขาอธิบายภาษาไทยมันก็สามารถทำให้เรามองเห็นภาพได้ชัดเจนรู้วิธีการใช้อย่างที่ถูกต้องเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็สนุกดีค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณกู๊ดคะ
ก็เป็นกันเองนะคะไม่ได้เครียดไม่ได้กดดัน
คุณกู๊ดมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์บ้างคะ
อ๋อก็แบบเออก็วิธีการสอนของอาจารย์ก็ดีอยู่แล้วค่ะก็แบบอยากให้ดำเนินการสอนแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็แบบพยายามแบบว่าเป็นกำลังใจให้นักเรียนสอบผ่าน N1 ให้ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณกู๊ดค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ